โอเค ก็เดี๋ยวพูดเรื่อง product led growth เนาะจริงๆอ่ะ คือ product led growth เป็นคำที่แบบเป็นเหมือน buzzword ในแบบในสังคม PM เนาะทุกคนต้องเคยได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ product led growth หรือ product led organization เนาะ เออ แต่ว่ามาดูกันที่หนังสือเล่มนี้ก่อน หนังสือเล่มนี้ตามปกหนังสือเลยอ่ะมันชื่อว่า product led growth เนาะคนเขียนชื่อว่า Wes Bush เขาเป็นเหมือน consult ที่ consult ให้กับบริษัทต่างๆ ในเรื่องของการทำ product ที่มี strategy แบบ product led growth เนาะจริงๆจริงๆเหมือนเขามีสอนคอร์สออนไลน์ด้วย ต้องแต่นี่ส่วนตัวยังไม่ได้ไปลองเรียนดูเหมือนกัน อ่านแต่หนังสือเขาอย่างเดียว เออ แต่หนังสือเขาอ่ะเป็นหนังสือที่ดีมากนะ แต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งที่ว่ามันเป็นหนังสือที่แบบไม่ค่อยเอาจริงส่วนตัวคือไม่เคยเห็นสำนักไหนแนะนำเลย เออ แต่โชคดีที่แบบเออมีคนแนะนำมาแล้วก็ได้อ่านเมื่อประมาณ2ปีก่อน แล้วก็ชอบมากๆคือหนังสือ structure ค่อนข้างดี ทีนี้เนี่ยตามคอนเซปต์ของเล่าหนังสือเนี่ยเราก็จะมาคุยกันเนาะว่าเออหนังสือเล่มนี้เขียนถึงหรือว่าสอนเกี่ยวกับ product led growth หรือว่า PLG ยังไงบ้าง ทีนี้มาทำความเข้าใจก่อนว่าแบบ PLG คืออะไรหนังสือมันจะบอกว่า PLG อ่ะมันไม่ใช่เป็น tactic หรือว่า hack แต่มันเป็นโมเดลที่จะแบบทำให้ทีมแล้วก็ organization โดยรวมอ่ะสามารถ deliver maximum value แล้วก็ experience ให้กับ user ได้นะครับผ่านทาง product ที่ build แล้วก็สร้างขึ้นมา เนาะ ก็ถ้าว่าง่ายๆคือ PLG มันเป็น strategy นั่นแหละ แต่ก่อนที่จะไปถึงตัว product led growth จริงๆมาพูดถึง คำที่มันใกล้เคียงกันนิดนึง ก็จะมีแบบ product led growth product led organization เนาะแล้วก็จะมีคำที่มันแบบหลายคนจะ classify ว่าเป็นตรงกันข้ามคือแบบ sales led growth หรือว่า sales led organization นี่ต้องแยกกันก่อนว่าgrowth กับ organization คนละเรื่องนะ product led growth product led organization มันไม่ได้เหมือนกัน 100%คือ ตัว product led growth มันเป็นแค่ strategy product led organization เป็นเหมือนเป็น culture อะถ้าว่าตามตรง แต่ส่วนใหญ่มันจะมาคู่กัน เพราะว่าถ้าใครเข้าใจตัว product led organization อะจะรู้ว่าแบบคือทุกอย่างมันเกิดจากตัว product เนาะทุกคนวิ่งตามความต้องการของ user เนาะทำ continuous like continuous discovery เนาะเข้าใจว่า user อยากได้อะไร แล้วก็ทุกอย่างวิ่งไปตาม product วิ่งไปตามuser ส่วนตัว product led growth ก็คือ empower product ในการที่จะเอา product ตัวนี้ออกไปให้ user ลองใช้ ซึ่งจริงๆมันดูเหมือนจะมาคู่กันเนาะแต่ว่า มันไม่100%เสมอไป บางบริษัทบาง organization ที่เป็น product led organization อะที่เข้าใจ user มากๆเป็นแบบ user แบบ customer obsession มากๆ ก็ทำเป็น sales led growth ก็ได้ คือเหมือนใช้ sales เป็นการ เดินเข้าไปแล้วก็ไป pitch ไปหาลูกค้ามาก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกัน แค่ว่ามันค่อนข้าง rare case เพราะว่าคือพอมันมีเซลล์ถ้าใครเคยทำแบบทำงานกับเซลล์จะรู้ว่าเซลล์เขาก็จะพยายามแบบ salesy นิดนึง แล้วก็ขายแบบ over expectation นิดนึง แล้วก็จะพยายามมา influence ทาง product ว่าเอ้ยให้ทำตาม client แต่ละรายอะไรเงี้ยให้ทำตามสิ่งที่ client แต่ละราย request มา แต่ว่าหลักๆก็คือจริงๆมันไม่เหมือนกันเนาะ product led growth product led organization ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่ส่วนใหญ่จะมาคู่กัน นะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องตัว sales led growth ด้วยที่เป็นเหมือนกับว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามกับ product led growth แต่เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมี mention ถึงเหมือนกัน กลับมาที่หนังสือเล่มนี้ก่อนมันจะเขียนถึง3 part หลักๆ part แรกอะคือ ปูมาก่อนว่า product led growth มันคืออะไร part ที่2อาจจะบอกว่าอะไรที่เรา ในฐานะแบบ product person หรือว่าในฐานะ organization ต้องรู้ก่อนที่จะ เล่นไปตาม strategy หรือว่าเล่นไปตาม tactic นี้ เนาะแล้ว part ที่3คือ ถ้าสมมุติเราจะเริ่มใช้ product led growth จริงอ่ะต้อง ใช้อะไรบ้างมี framework อะไรที่เขาแนะนำในการใช้บ้าง เนาะ มา part แรกเลยก็คือ product led growth คืออะไรก็อย่างที่บอกไปตอนแรกมันเป็น strategy เนาะเป็น strategy ในการเอาแบบ product ของเราเข้าไปอยู่ในมือ user แล้วก็ให้ user เนี่ย ใช้ product เรา ก็คือครบ loop เลยคือ acquire user เนาะ activate user แล้วก็ retain user ด้วย ผ่านทางตัว product เนี่ยแหละ โดยที่หลักการมันคือ มันทำให้ product เนี่ย มันง่าย ต่อการใช้งานมี experience ที่ง่ายสำหรับ user เนาะ ทุกวันนี้ ตัว product led growth มันเป็นแบบคำที่บูมขึ้นมาเป็น buzzword ขึ้นมาเพราะว่า เขาบอกว่าเทรนด์ของ customer มันเปลี่ยนแปลงไป เทรนด์ของ customer มันเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่า หนึ่งคือ คนที่อยากจะใช้หรืออยากจะซื้ออ่ะเขาก็อยากจะลองก่อนถูกไหม ถ้าเป็นไปได้เวลาแบบไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามถ้าสมมติเราอยากจะใช้มันจริงๆหรือว่าจะต้องควักเงินจ่ายเราก็อยากจะลองก่อน แล้วก็อย่างที่สองเลยคือ experience ในพวก digital product มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เนาะแล้วก็อย่างที่สามอันนี้ค่อนข้างจะเป็นฝั่งแบบฝั่ง business นิดนึงมุมมองจากฝั่ง business นิดนึงก็คือ startup ทุกวันนี้มันแพงขึ้นเรื่อยๆคือ cost ในการสร้างมันแพงขึ้นเรื่อยๆรวมถึง cost ในการแบบ acquire user มันแพงขึ้นเรื่อยๆเนาะก็อย่างที่บอกไปproduct led growth เป็น strategy นี่แหละที่มันเป็นการเอา product มาตั้งไว้อยู่ตรงกลางแล้วก็ acquire activate retain user โดยการทำให้ product เนี่ยเป็น product ที่แข็งแรง คือ อีกอย่างที่อยากจะเน้นก่อนเลยคือตัว product life cycle อ่ะ ที่ทำตาม product led growth strategy เนี่ย สามารถมี sales led ได้นะ ไม่ได้บอกว่ามันเป็นขั้วตรงข้ามอย่างที่หลายๆคนเข้าใจคือ อย่างที่ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Teams อย่างเงี้ยจริงๆ Microsoft Teams อ่ะก็เป็น product led growth เนาะ ใครสามารถมาลองใช้ก็ได้มาแบบเป็น guest มาลองใช้ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ customization เพิ่มมากขึ้นจาก Microsoft มันก็จะมี sales team เหมือนกัน แต่ว่า key ของมันคือ product อ่ะต้องเป็นแบบ main part ในการ เอา user เข้ามาแล้วก็ activate user ให้ user เข้าใจว่า value มันคืออะไรแล้วก็แบบเกาะติดกับตัว product เนาะอย่างที่ตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะมีพูดถึง sales led ด้วยทีเนี้ยหนังสือเล่มนี้ก็พูดถึง sales led ไว้แบบค่อนข้างแฟร์เลยเนาะถึงแม้ว่าตัวคนเขียนนะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ pro ไปทาง product led growth เนาะแต่เขาพูดถึง sales led เหมือนกันว่าเออมันมีข้อดีข้อเสียยังไง คือเขาบอกว่าตัว sales led เนี่ย ข้อดีของมันคือมันสามารถ close ตัว high contract value high contract size ได้ คือง่ายๆเลยคือถ้าสมมุติเราเอา sales ไป pitch เนี่ย มันก็ง่ายกว่าที่จะแบบไปขายให้กับคนที่อยู่หัวหัวในองค์กรเนาะทีเนี้ยเวลา สมมุติว่าทำเป็น subscription package อะมันก็จะได้แบบโหได้เงินเยอะ ได้รายได้เข้ามาทีละตุ้มเดียวเยอะๆเลย แล้วก็อย่างที่สองเลยคือ ถ้าสมมุติว่าตลาดมันเล็กอะ sales led ก็ยังเป็น prefer strategy อยู่ เพราะว่าพอตลาดมันเล็กเนี่ย มันควรจะ maintain ด้วยrelationship กับแต่ละ user เนาะแล้วก็อย่างที่สามนี้สำคัญมากเลยคือ sales led ยังเป็น prefer method สำหรับ new category ของ product คือ new category ของ product อะเวลาคนเรา comes up with solution ใหม่ๆ มันมีหลาย ๆ คนที่มันไม่ aware ด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาที่จะต้องถูกแก้ หรือว่ามีหลาย ๆ คนไม่ aware ด้วยซ้ำว่าเออมันใช้ยังไงเหมือนอย่างตอนถ้าสมมุติว่าเราเริ่มใช้ Canva อย่างเงี้ยเราพอรู้อยู่แล้วว่ามันทำงานยังไง เพราะเราเคยใช้พวกแบบอ่ะพวก PowerPoint หรือว่าเราเคยใช้พวกซอฟต์แวร์จาก Adobe อยู่แล้ว อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ new category แต่ว่าพอเป็น new category อ่ะเขาก็แนะนำว่ายังควรจะเป็น sales led นะ เพราะว่าการที่ทำให้เป็น sales led อ่ะมันมีคน approach เข้าไปหาuser จริง ๆ แล้วทีเนี้ยมันสามารถเก็บ feedback ได้ สามารถทำความเข้าใจได้ว่าเออจริงๆ แล้วว่า user เขาอยากได้อะไร มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ทีมตอนแรกอะคาดหวังเอาไว้ รวมถึงสามารถ educate user ได้ด้วย เออว่าพวกเนี้ยเป็น solution ที่เออมัน valuable สำหรับเขานะ อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีข้อเสียเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ cost of acquisition มันสูงมาก แน่นอนว่าพอใช้เซลล์อ่ะมันก็จะมีค่าต่างๆ เยอะแยะมากมายเนาะต้องจ่ายเงินเดือนเซลล์ บางทีก็ success rate ก็ต่ำอันนี้แล้วแต่ product แล้วแต่ organization แล้วก็มันก็จะสเกลยาก เพราะว่าการที่เราจะ approach คนได้เยอะขึ้นแปลว่าเราต้องค่อยๆ จ้างเซลล์ทีละคนทีละคนทีละคน แล้วแบบ hiring process แน่นอนมันไม่ได้แบบรวดเร็วอะเนาะมันไม่ได้ว่ามีเงินจ่ายปุ๊บแล้วเซลล์จะวิ่งกูเข้ามาเลย มันต้องมีการ training ต้องมีอะไรเงี้ยนะแล้ว part ที่สองก็คือพอ organization มัน lead ด้วยเซลล์เนี่ย มันก็จะมีปัญหาตามมาคือเซลล์เขาก็จะพยายามลากเราไปทำในสิ่งที่มัน benefit แค่กับprospect ที่เซลล์คนนั้นพยายามขายเนาะแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของ low diversity อันนี้สำคัญมาก low diversity อยากจะเกี่ยวเนื่องกับข้อดีของ sales led อันแรกก็คือ high contract value คือพอมัน lose contract นี้ไปอ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่แบบ 10%ของ user ที่ใช้อยู่ แต่ว่าพวก ARR หรือว่า MRR อาจจะฮวบไปแบบ 40 หรือ 30%ได้เลย ส่วนมาดูที่ฝั่ง product led เนี่ย ข้อดีก็จะมีเรื่องของ ตัวการ lead ด้วย product คือพอ product led lead ด้วย product อยู่แล้วอ่ะทุก department ไม่ว่าจะเป็นmarketing หรือว่าไม่ว่าจะเป็น customer support ต่างๆ เขาจะ lead ด้วย product เขาจะต้องมีความเข้าใจ product แล้วทุกคนแบบเหมือนมองเห็นภาพรวมเป็นภาพเดียวกันว่าอ่ะต้อง empower product ให้ product เนี่ยมันดีแล้วก็ experience ดี เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มัน growth ง่าย มันไม่ต้องใช้เซลล์ไง มันเหมือนมีตังค์ปุ๊บเราก็สามารถจ่ายค่า ad อัดฉีดไปได้เลย อ่ะ ก็มันทำให้ cost of acquisition เนี่ยมันต่ำแล้วก็อีก part หนึ่งก็คือเรื่องของ time to value time to value อ่ะ อันนี้คำนี้ค่อนข้างสำคัญมาก ในมุมของ product led growth นะ time to value มันสั้น คือ คนสามารถเข้ามาใช้เหมือนเราใช้ Canva แรกๆอ่ะ เปิดเข้ามาปุ๊บอ่ะเรากด template ปุ๊บเรารู้เลยว่ามันทำงานยังไง เราสามารถเอา text ที่เราอยากจะใส่ไปใส่ได้เลย เรา get เลยว่า เอ้ย อันเนี้ยมันดีว่ะ มันง่ายกว่าการที่เราใช้ PowerPoint ที่แบบเปิดมาสไลด์เปล่าๆอ่ะ ประมาณนี้ ส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกัน อันเนี้ยตอนที่ อันนี้คนที่เขียนเขาบอกว่าหนึ่งคือคนที่เก่งเรื่อง product led growth จริงๆอะน้อย เนาะแล้วก็อย่างที่สองคือถ้ามันเป็น new market อย่างที่เคยบอกไปตอน sales led เนาะถ้ามันเป็น new market การทำ product led อ่ะมันไม่ค่อย work เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเยอะ คนที่ทำ product ขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่า user อยากได้อะไร ชอบอะไรหรือว่าอยากจะได้ solution แบบไหนมากที่สุด เพราะนั้นอ่ะเขาก็เลยแนะนำว่า ถ้าเป็น product ใหม่ๆ new category ที่ต้อง educate user อะไป sales led ก่อน แล้วถ้าเราชัวร์เราค่อยโดดมาทำเป็น product led ต่อ เพื่อที่มันจะได้สเกลง่ายๆก็ comparison ระหว่าง sales led แล้วก็ product led ก็จะประมาณนี้ เนาะ ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงตัว new category product พูดถึงการที่ว่า product บางประเภท หรือ solution บางประเภทต้องมีการ educate user ก่อน ตรงนี้มันจะ relate กับocean condition เนาะในตัวBlue Ocean Strategy ถ้าใครเคยอ่านเนาะ Red Market มันก็คือเหมือนแบบ market ที่แบบมัน crowded แล้วอะคือคนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแบบ การใช้งาน value มันคืออะไร คือทุกคนเข้าใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเหมาะมากสำหรับการเป็น product led เพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างแข่งกันด้วยราคา แล้วก็ด้วยต้นทุนมาก เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราทำเป็น product led cost of acquisition ต่ำ scale ได้ง่ายอ่ะมันทำให้มัน dominate market ได้ง่าย ส่วนถ้าเป็น blue ocean เนาะ ตัว competition เนี่ยไม่เยอะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะสร้าง solution ยังไงให้เหมาะแล้วก็พอดีกับสิ่งที่ user อยากได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็น part ที่เขาบอกว่าควรจะ lead ด้วย sales led มากกว่า จนกว่าเราจะ make sure ว่าเออ solution เนี้ยมันค่อนข้าง fit แล้วแหละ มันถูกต้องแล้ว user โอเคแล้ว experience ดี user เข้าใจได้ง่าย time to value ต่ำแล้วก็ shift มาเป็น product led ได้ เนาะอีกมุมมองหนึ่งที่เขาพูดเหมือนกันก็คือ product led growth มันเป็น bottom up คือเขาบอกว่า sales เป็น top down product led เป็น bottom up sales led ก็คืออย่างที่เล่าไปตอนแรกอ่ะมันจะเป็นการที่เอา sales เข้าไปคุยเพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเข้าไปคุยมันก็จะคุยตัดสินใจกับคนที่เป็นแบบฝ่ายบริหารเนาะตั้งแบบอยากที่จะซื้อคุยว่าเออ create demand ว่าเออเขาจะทำไมจำเป็นต้องซื้อแล้วพอได้ contract ปุ๊บก็ได้เป็นแบบ contract ใหญ่ๆของทั้ง organization หรือว่าทั้งแผนก แต่ว่า product led มันก็จะเป็น bottom up มันจะเป็นการที่แบบคล้ายๆเหมือน Slack เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปขายให้กับผู้บริหาร แต่ว่าคนในทีมที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออใช้แล้วมันดีจัง แล้วเขาก็มาเผยแพร่กันเอง โดยที่แบบ มันมี wider top of funnel คือ prospect มันเยอะกว่า เป็นใครก็ได้ในบริษัท ไม่จำเป็นต้องไปแบบจี้ไปหาลูกค้าที่เป็นทางผู้บริหารในทีม แล้ว product led ก็จะมีอย่างที่บอกไง พอเป็นแบบเนี้ย มันก็จะเป็น low cost of acquisition easy to scale แล้วก็ sales cycle ก็จะเร็ว ไม่เหมือน sales led ที่แบบพอมัน approach ผู้บริหาร พอมันแบบต้องขายให้กับองค์กรใหญ่ๆปุ๊บ sales cycle มันช้ามากๆ ต้องรอการอนุมัติบ้างต้องรอคุย in detail เยอะแยะมากมายหลายขั้นตอน เนาะ อันนี้เมื่อกี้ พูดเกริ่นไปถึงเรื่องของ time to value แล้ว time to value อ่ะสำคัญมาก เพราะอย่างที่บอกถ้าเราอยากจะลอง product อะไรเองอ่ะเป็น product led เราควรจะแบบ คือคนเราอ่ะมัน เหมือนมีความอดทนที่ค่อนข้างจำกัด เนาะความอดทนแบบ unconsciously จำกัดว่าเราพยายามที่แบบเอออยากจะลองโหลดแอปมาใช้ปุ๊บเข้าใจเลยว่ามันทำงานได้ไง คิดว่าทุกคนน่ะน่าจะเข้าใจแล้วน่าจะเคยอยู่แล้วที่แบบโหลดมาปุ๊บแล้วก็ลองใช้ไปแป๊บหนึ่งแล้วรู้สึกว่าทำไมมันยากจังวะไม่เห็นเข้าใจเลยว่ามันมีประโยชน์อะไรแล้วก็ ปิดแล้วเราไม่ได้เปิดใช้มันอีกเลยเนาะเพราะนั้น time to value เป็น key สำคัญในการสร้าง product led growth เลยคือ product ที่จะเป็นไปตาม product led growth ได้ ต้องมี time to value ที่ต่ำ คนที่เข้ามาใช้สามารถเห็นได้เลยว่าเออเขาได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ แล้วตัวนี้มันก็จะกลายเป็นว่าแบบมันจะอยู่ top of mind ของ user เวลาที่เขาเจอปัญหา แล้วเขารู้สึกว่าเออเขาเจอปัญหานี้แล้วงั้นมาใช้ product นี้ดีกว่า ทีนี้อันนี้ก็จะเป็น part แรกที่เขาเล่าให้ฟังว่าเออ product led growth คืออะไร แล้วก็ความสำคัญคืออะไรเป็นยังไงบ้าง นี่มาถูก part ที่2เขาบอกว่าการสร้าง product ที่เป็นไปตาม product led growth เนี่ย มันต้องมีพื้นฐาน หรือว่า key ต่างๆยังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือ คนที่จะสร้างคนหรือว่า organization ที่จะสร้าง product แล้วก็ทำไปตาม strategy ของ product led growth ได้ต้องเข้าใจ value ของสินค้าตัวเองก่อน ซึ่ง value เขาบอกว่า มันมี 3 ประเภท 1 คือต้องดูว่า functional outcome มันคืออะไร เนาะมันจัดการงานอะไรให้กับ user ได้ทำให้อะไรดีขึ้นให้กับ user ได้ อย่างที่สองคือ emotional outcome มันทำให้แบบ user หรือว่า customer ที่ใช้อ่ะรู้สึกยังไง แล้วอย่างที่สามคือ social outcome เพราะว่าบาง product มันก็จะ tackle social ค่อนข้างเยอะเนาะทำให้แบบคนที่ใช้อ่ะ รู้สึกยังไงแบบในเชิง socially แล้วก็นอกจากเข้าใจ value ของ product ที่ตัวเองจะทำแล้วอ่ะ ต้องสามารถ communicate value ไปได้ด้วย นะ communicate value อ่ะก็ง่ายๆเลยเราสามารถที่จะแบบ คือสร้าง product ที่ บ่งบอก value ได้ชัด คนใช้เข้ามาใช้ได้ง่าย รวมถึงในขั้นที่จะ convert user ด้วยนะ จาก user ที่เป็น pay เป็น free user เป็น paid user เนี่ย ก็ต้องทำให้ง่ายเหมือนกัน เพราะ part นี้ก็เป็น part สำคัญ ก็คือต้องทำให้แบบ ตัว landing page ชัด ตัว pricing plan เข้าใจง่าย เนาะแล้วก็ เราก็ต้อง offer ตัวแบบ ตัว plan ได้แบบค่อนข้างดี เขาบอกว่ามันจะมี pitfall อยู่ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา ให้ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราให้ benefit กับ free plan เยอะไปอ่ะ user เขาจะไม่ convert มาเป็น paid เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราให้ benefit กับ paid เยอะไป แล้วแบบกันฟีเจอร์พวกนั้นให้กับ paid อย่างเดียวอ่ะ user มันก็จะไม่รู้สึกว่าเออตอนที่เขาลองแบบฟรีอ่ะมันมีประโยชน์ คือมันต้องเป็นจุดที่แบบพอดีพอดีที่เขารู้สึกว่าเออฟรีเนี่ยมันมีประโยชน์อ่ะ แล้วเขาอยากจะอัปเกรดเพื่อที่จะได้ประโยชน์เยอะขึ้น จะได้ value เยอะขึ้น ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แบบค่อนข้าง tricky เหมือนกัน แล้วเขาก็แนะนำว่าอ่ะ ถ้าเราจะ price product ของเราอ่ะ ง่ายๆ เราก็ลองแบบทำเป็น 10x rule คือเราควรจะชาร์จแบบ สมมติว่า user จะได้ benefit ประมาณ100เหรียญเราควรจะชาร์จแค่แบบ10เหรียญพอ ให้เขารู้สึกว่าเงินที่เขาจ่ายอ่ะเทียบกับ value ที่เขาได้มา คือมันต่างกันเยอะมากแล้วเขาควรจะจ่าย อีกอย่างหนึ่งที่ สำคัญเหมือนกันคือ เขาพูดถึงเรื่องการ deliver ของ value เหมือนกัน เขาพูดถึงคอนเซปต์หนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยคือ ability debt เขาเรียกว่า ability debt คือเวลาที่ user เข้ามาลองใช้สมมติว่าเราเห็นแอป หรือว่าเห็น solution ใหม่ๆอ่ะมันจะมีอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกคือ มันจะเป็น perceived value คือเราคาดหวังว่าแบบ เออไออันเนี้ยมันจะทำอะไรได้บ้าง แต่ว่ามันจะมี actual value เหมือนกันว่า จริงๆอ่ะ product พวกนั้นอ่ะมันทำอะไรได้ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าสมมติเป็น sales led เนาะตัวเนี้ยมัน gap เนี้ยมันจะกว้างมาก แต่พอเป็น product led อ่ะมันจะค่อนข้าง ใกล้เคียงกัน เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนว่าพอเรา launch product ไปอ่ะ มันจะมี gap ค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว แต่ว่าพอ over time เวลาที่เราเรียนรู้จากการ launch product ไปเรื่อยๆ เราควรจะทำให้ perceived value กับ actual value อ่ะมันเหมือนกันมากที่สุด ทำให้แบบ user รู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาเข้ามาสิ่งที่เขาคาดหวังกับสิ่งที่เขาได้จริงๆอ่ะมันเหมือนกัน เพื่อที่เขาจะได้ไม่ลังเลในการที่จะ convert หรือว่าในการที่จะใช้ต่อ อันนี้ก็เป็นแบบ foundation ของ product led growth เลย ทีนี้มา part สุดท้ายจริงๆ part เนี้ยเยอะสุด แต่ว่าจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ เพราะว่า มันค่อนข้างแบบ in detail มาก จริงๆ ถ้าใครสนใจอ่ะแนะนำว่าไปอ่านในหนังสือเลยรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก แต่ว่าอย่างที่ตอนแรกเกริ่นไปเนาะ part 3มันจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า พอเราทำจริงนะพอเราเข้าใจแล้วว่า product led growth มันต้องมี เราต้องเข้าใจอะไรในตัว product บ้างอ่ะพอเราจะทำจริงๆ มันมีอะไรบ้าง ตอนแรกอ่ะเกริ่นไปแล้วเนาะว่า product led growth มี 3จุดที่สำคัญคือ 1 คือ product ต้อง activate ต้อง acquire user เองได้ 2 คือ product ต้อง activate user เองได้ activate เนี้ยหมายถึงว่าจะconvert จาก free ไป pay เนาะ แล้ว part ที่ 3 คือต้อง retain user เองได้ part แรกที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องของการ acquire user อ่ะ เขาแนะนำว่าให้ใช้ bowling alley framework คือให้นึกภาพ อย่าให้มองเป็นแบบลู่โบลิ่งดีกว่า มองเป็นแบบเหมือนซอยที่แบบเป็น เลนเดียวอ่ะ มันก็จะมีกำแพงอยู่ซ้ายขวาเนาะแล้วก็มีถนนตรงกลางที่เป็นเลนเดียว เขาบอกว่า key เนี่ย ตรง straight line หรือว่าตรงที่เป็นเส้นที่เราวิ่ง เส้นที่รถวิ่งไปเนี่ย คือ จุดที่เราอยากให้ user ไปถึง ใน flow ของการ onboarding คือมันเป็นจุดที่แบบถ้า user เข้ามา เราอยากให้เขาทำ1 2 3 4 5ให้เสร็จเพื่อให้เขาได้เห็น value ของ product เรา อันนี้คือ straight line ที่เราอยากให้ user มุ่งตรงไป แล้ว key ของมันคือ time to value ที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ ยิ่งเขา ไปถึงจุดหมายได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งเขาทำตามแบบ step ที่เราอยากให้เขาวิ่งตามได้เร็วเท่าไหร่อ่ะเขาก็จะยิ่ง get value เราเร็วขึ้นเท่านั้น เหมือนเวลาเรา ถ้าสมมุติใครลองใช้ Duolingo เงี้ย เปิดมาปุ๊บ ยังไม่ต้องถ้าจำไม่ผิดคือยังไม่ต้อง sign up เลย เขาก็จะให้ลองแบบสักหนึ่งบทเรียนก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าจะ sign up หรือว่าจะอะไรยังไงก็ตาม เนี่ยเพื่อ reduce ตัว time to value ให้เราเห็น value ได้ชัดที่สุดและเร็วที่สุด ส่วน พอบอกว่าเป็นถนนซอยแบบถนนเลนเดียวเนาะ ก็จะมี bumper ซ้ายขวาคือเป็นเหมือนกำแพงซ้ายขวากำแพงข้างหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็น product bumper คือเป็นเหมือนสิ่งที่ build อยู่ใน product ที่จะช่วย onboard user เข้ามา พวกนี้คือพวก in-app message ต่างๆ tooltip หรือว่า tour guide ต่างๆ แล้วก็พวกแบบ progress bar เวลาเรา onboard เข้าไปเราต้องสมัครเข้าไปมันมี progress bar มี checklist ที่เราต้องทำเนี่ย พวกนี้เป็นตัวที่ช่วยทำให้ user เคลื่อนไปข้างหน้าใน step ที่เขาอยากให้ไปถึงแบบถึง value จริงๆ แล้วก็ bumper อีกอันหนึ่งเมื่อกี้มี product bumper นะด้านซ้ายอ่ะ bumper ด้านขวาจะเป็น conversational bumper ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้รับกันบ่อยๆ เช่น onboarding email พวก onboarding email ต่างๆ พวก welcome email ต่างๆรวมถึงพวก notification ต่างๆ ที่คอยมาเตือนว่า เอ้ยเนี่ย เรา แบบมันมี tool tip มันมี tips ต่างๆ ในการใช้ product ในการใช้ฟีเจอร์ยังไงบ้าง อะไรพวกนี้ ตัวเนี้ย ทั้งตัว straight line bumper ซ้ายขวาเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ user on board มาเร็วที่สุด ให้ user hit ไปที่ตัว value ได้เร็วที่สุด แล้วเขาจะได้รับ value ได้เร็วที่สุดนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่เกี่ยวกับ acquisition เนาะหนังสือมันจะลงลึกเลยว่าแต่ละอันที่เขายกตัวอย่างต้องทำอะไรยังไงบ้าง เช่น ถ้าจะทำ in app message อย่างเงี้ย มีเทคนิคในการทำยังไงบ้าง ถ้าจะทำ empty stage empty stage ก็จะช่วยสมมุติว่าเราเข้าไปในอย่างเข้าไปใน Canva อย่างเงี้ย empty stage ถ้าสมมติเราเห็นว่าบอร์ดโล่งๆ เราก็อยากจะสร้างสักดีไซน์ดีไซน์หนึ่งเนาะเขาก็จะมีสอนเลยว่า empty state ต้องทำยังไง ต้องทำ1 2 3 4เพราะอะไรบ้างอะไรเงี้ย part ที่สองที่บอกว่าเมื่อกี้ acquisition เนาะ part ที่สองจุดที่สำคัญของ product led growth คือ activation activation คือการที่ทำให้ user จ่าย เขาบอกว่าตัวนี้มันเป็น iterative process คือเราต้องลองแบบลอง price point หลาย ๆ price point แล้วก็อาจจะมีเทคนิคต่างๆ ที่เข้ามาใช้ได้อย่างเช่น upsell cross sell เนาะหรือว่าเพิ่มราคาก็ได้ หรือว่าเปลี่ยน pricing tier พวกนี้ หรือว่าการที่จะแบบ feature bundling คือการเปลี่ยนสลับว่า feature ไหนควรอยู่ใน tier ไหน ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น experiment ที่จะต้องลองเพื่อที่จะเพิ่มแบบ average revenue per user ARPU ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็part สุดท้ายเชิญหรือว่า retention จริงจริงๆที่ตอนแรกบอกไปก็คือ retention เนี่ย สุดท้ายมันก็กลับมาเป็นว่าอ่ะเขาจะลดเชิญได้ยังไง หนังสือเล่มนี้บอกว่าส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงเชิญอ่ะ เราพูดถึงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์ของ user ที่เลิกใช้เนาะแต่ว่าจริง ๆ แล้วว่าเชิญอ่ะมันควรจะพูดถึงใน 3 แง่หนึ่งคือ customer churn คืออันนี้คือเราเอาอันที่เรารู้อยู่แล้วคือจำนวน user ที่แม่งเลิกใช้สองคือ revenue churn มันไม่เหมือนกับ user เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะบาง user มัน pay เยอะมันจ่ายเยอะ แล้วพอมัน churn ไปมันกระทบเยอะ แล้วก็อย่างที่สามที่สำคัญที่สุดเลยคือ activity churn คือก่อนที่ user เขาบอกก่อนที่ customer churn จะเกิดขึ้น ก่อนที่ revenue churn จะเกิดขึ้นอ่ะมันจะมี sign จาก activity churn มาก่อนอยู่แล้ว เช่น สมมุติว่าถ้าเราเคยใช้ Asana นี่คือส่วนตัวเคยใช้ Asana ตอนนี้ move มา ClickUp ละ activity churn คือการที่เรา export ทุกอย่างจาก Asana เพื่อเตรียมไปทำเตรียมไปใส่ใน ClickUp อย่างเงี้ย คือมันบางอย่างมันสามารถ track ได้ตั้งแต่ก่อนที่ user จะ churn จริง ๆ แล้วเขาบอกว่าจริงๆ churn อ่ะสามารถแบบเกิดขึ้นเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนก่อนที่ user มันจะ pull the plug จริงๆอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มประเมินเชิญอ่ะเขาบอกว่าให้เข้าใจ Product ก่อนว่า user ใช้งานยังไง แล้วเราก็ต้องมาเซตว่า activity churn ที่เราจะต้อง monitor ตลอดเวลาคืออะไรบ้าง เพราะว่าแต่ละ event ที่ user ทำทุกแบบทุกการกระทำของ user ที่เรา track ได้อะเนาะในแอป หรือว่าในเว็บแอปต่างๆ มันมี impact มันมีความสำคัญไม่เท่ากัน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย มันมีวิธีหลายวิธีมากที่จะป้องกัน churn ได้ อย่างเช่นอ่ะอาจจะมี churn prevention campaign เนาะอาจจะมีmarketing หรือว่าอาจจะมี feedback session ที่ทำแบบกับ user บ่อยๆ หรือมีเรื่องของ cancellation process ที่แบบอ่ะพอจะเลิกแล้วปุ๊บแล้วก็ offer deal อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าอันที่มันแบบ passive กว่านั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการส่ง usage review อันเนี้ยถ้าสมมติใครใช้ Airtable ใครใช้ Mixpanel จะเจอบ่อย เขาก็จะส่งมาว่าเออเนี่ยเรา usage review เราใช้เขาเยอะขนาดไหนในช่วง เช่นช่วงเดือนหนึ่ง สิ่งที่เขาทำแบบเนี้ยเพื่อเขาจะได้ communicate ว่าเออเนี่ย product เขาว่าแม่งมี value กับเราเยอะมาก เพื่อป้องกันการที่เราจะ churn อะไรอย่างนี้เนาะรวมถึงแบบแก้ปัญหา ของการ churn ด้วย สมมุติว่าการบางทีการ churn มันเกิดจากการที่มันมี bug หรือมีอะไรปัญหาอะไรพวกนี้เนาะรวมถึงการแก้ไขเรื่องของ pricing ด้วยถ้า pricing ถ้าเรามองว่าการ churn มันเกิดจากการไม่ match กันระหว่าง expectation ก่อนที่เขาจะมา sub หรือก่อนที่เขาจะมาจ่ายตังค์กับหลังที่เขาจ่ายแล้วเขารู้สึกว่าเออ value แม่งไม่ได้เยอะขนาดที่เราจ่ายว่ะ อย่างเงี้ยเราก็ควรจะ fix เรื่อง pricing เหมือนกัน จริงๆเนี่ยอันเนี้ยก็คือหลักการที่บอกเกี่ยวกับ product led growth ก็คือเรื่องของการ onboard เรื่องของการ activate แล้วก็เรื่องของการ retain user หรือว่า reducing churn นั่นเอง ตอนท้ายหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ย truly great companies are product led เพราะว่ามันเป็น essential part นะของการซื้อของ user ไม่มีใครที่แบบเห็นของที่อยู่ข้างหน้าแล้วไม่อยากจะลองก่อน รวมถึงไม่มีใครที่เห็นของที่อยู่ตรงหน้าแล้ว แบบอยากที่จะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นการทำ product led เนี่ยก็ ด้วย core ของมันเลยคือการที่ทำให้ user เนี่ยสามารถมาลองได้ มี experience ที่ดี แล้วก็ได้ value คุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไป อันนี้ก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับตัว product led growth แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนาะ